หนูอยากเล่นหนูอยากเล่นหนูอยากเล่นโอ๊ยไม่ไหวแล้วขอลาออกค่ะ นี่คือของขวัญสำหรับการจากลานะคะคุณพี่เลี้ยงเกิดอะไรขึ้นกันอ่ะเฮ้คุณเชิญหาพี่เลี้ยงคนใหม่ได้เลยค่ะโจซี่พี่เลี้ยงลาออกอีกแล้วนะพ่อก็หาคนใหม่มาให้หนูสิคะ ทำไงดีนอบาดนี่ หวังว่าจะหาพี่เลี้ยงที่เข้ากับโจซี่ได้นะ ไม่ผ่านคนนี้ก็ไม่เอา พี่เลี้ยงคุณแม่ขายาวหรือ อู้น่าสนใจดีฮะเอ้าวิดีโอเทปเนี่ยนะโบราณชะมัดเลย หวังว่าเครื่องเล่นจะยังใช้การได้อยู่นะ ลูกของคุณต้องการความรักและการดูแลใช่ไหมคะ ฉันคือพี่เลี้ยงที่ดีที่สุดในปัตตภีเลยโว้ สวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยปฏิโททำได้ยังไงกันล่ะครับเนี่ย ฉันคือพี่เลี้ยงคนใหม่ของคุณค่ะแล้วลูกของคุณอยู่ที่ไหนล่ะคะเดี๋ยวผมจะแนะนำให้คุณรู้จักนะครับมาตามผมมาเลยครับ อ้าวโอ้ยคุณมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันล่ะเนี่ยนี่คือโจซี่ครับนี่คือลูกของคุณเหรอคะ ใช่แล้วครับโจซี่นี่คือโว้ย สวัสดีจ้าน้องหนูโจซี่ ว้าวคุณแม่ขายาวนี่นะหนูชอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะดิฉันว่าคุณไปทำงานได้แล้วล่ะค่ะโอ้จริงด้วยครับผมสายมากแล้วเนี่ย มาเรามาเล่นกันเถอะหนูไปซ่อนตัวนะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนหาเองค่ะ อยู่ตรงนี้รับรองคุณหาไม่เจอแน่ๆฉันเจอหนูแล้วโอ้โหได้ไงกันนะงั้นไปซ่อนในห้องทำงานของพ่อดีกว่า เฮ้ยว่าไงจ้าหนูน้อย พี่มาอีกแล้วล่ะคะงั้นไปอยู่ใต้เตียงดีกว่า ฮักกี้ฮักกี้ก็อยู่ตรงนี้เหรอ ฉันเจอหนูอีกแล้วนะอ่ะทีนี้ก็ถึงตาเธอบ้างแล้วจ้ะโอเคค่ะ3 4 5โอ้อยู่ตรงนี้นี่เองสินะอ้าวแค่รองเท้าเองเหรอเอ๊อยู่ใต้พรมหรือเปล่านะ เอาไฮไฟกันหน่อยจ้า ไปอยู่ที่ไหนของเขากันล่ะเนี่ยฉันไม่เคยแพ้จ้ะน้องหนู หนังสือ แล้วก็แอปเปิล ค่ะก็อาจจะมีประโยชน์นะคะพี่แล้วก็สมุดโน้ตด้วยเรียบร้อยแล้วค่ะหนูไปโรงเรียนได้แล้วค่ะพี่ อ้าวอุ๊ยเป้ขาดใช่แล้วอ่ะหนูควรจะทำยังไงดีเหรอคะคุณพี่ เราก็จะทำกระเป๋าใบใหม่ขึ้นมายังไงล่ะจ๊ะ กระเป๋าอะไรกันล่ะเนี่ยน้องหนู ตัดขนเทียมออกมา2อันแบบนี้ วางซิปลงไปแล้วเย็บให้ติดกัน ติดกระดาษโฟมให้เป็นหน้าตาของควิซิมิซี จากนั้นก็เย็บสายสะพาย งั้นใส่สไลด์เข้าไปในกระเป๋าดีกว่า มันจะต้องสนุกสนานแน่ๆ มือฉันช่วยด้วย เอ้า เป็นอะไรของพี่ล่ะคะเนี่ย พี่เลี้ยงคะ คุณได้รางวัลจากอะไรเหรอคะ ก็มันนานมากๆแล้วล่ะจ้ะ มีคุณแม่คนหนึ่งที่สะเพร่าไม่ดูแลรถเข็นลูกให้ดีๆ แล้วลูกของเธอก็ตกหล่นลงมา แต่ฉันเอื้อมแขนไปรับได้ทัน หนูน้อยก็เลยไม่ตกลงกับพื้น <gasps> ลูกของฉัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วู้ว้าว คุณกลายเป็นคนดังไปแล้วครับ ฉันก็เลยตัดสินใจมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กจ้ะ โจซี่จ๋า ฝันดีนะจ๊ะ หนูน้อย อาหารเย็นก็เกือบเสร็จแล้วจ้า หนูหิวชะมัดเลยค่ะคุณพี่ จ้าจ้ากินให้อร่อยเลยนะจ๊ะ อีไม่กินหรอกค่ะแหละ โอเค งั้นแบบนี้ละจ๊ะ รถไฟเนี่ยนะ หนูไม่ใช่เด็ก3 ขวบแล้วนะคะพี่ โอเค โอเค หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ห้ามกินขนม เดี๋ยวพี่กลับมาแป๊บนึง
Okay.
งั้นเปลี่ยนสีนิดหน่อยดีกว่า นี่จ้า กินได้แล้วจ้า ว้าว ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณพี่เลี้ยง <laughs> จ้าไม่เป็นไรจ้า โจซี่จ๋าได้เวลาทำการบ้านแล้วนะจ๊ะก็หนูยังอยากจะเล่นอยู่นี่นาหนูไม่ทำการบ้านแล้วใครจะเป็นคนทำล่ะจ๊ะฮะก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ โทรศัพท์เหรอฉันคิดอะไรดีๆออกแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ อุ๊ยอะไรกันล่ะคะเนี่ย โทรศัพท์ล็อกนี่รหัสผ่านคืออะไรนะอ๋อเข้าใจแล้ว ฉันจะต้องผสมของเหลวให้ได้สีที่ถูกต้องใช่ปะได้สีชมพูมาแล้ว ต่อไปก็เป็นสีม่วง แล้วสุดท้ายก็คือสีเขียว เอารู้แล้ว สีพวกนี้คือรหัสผ่านนี่ เย้โทรศัพท์ปลดล็อกแล้ว การบ้านหนูเสร็จแล้วค่ะคุณพี่เลี้ยง <laughs> หนูจะออกไปเดินเล่นนอกบ้านนะคะคุณพี่ เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว เอาที่ห้อยกระเป๋าไปด้วยจ้าอุ๊ยน่ารักจังเลยค่ะพี่ ขอบคุณนะคะ หุ้มสไตโรโฟมด้วยดินเบา ปั้นให้เป็นลำตัวแล้วเสียบไม้จิ้มฟันเข้าไป จากนั้นติดเสื้อผ้า ปั้นมือกับเท้าแล้วทิ้งไว้ให้แข็งตัว เสียบดินปั้นทรงกลมเข้ากับไม้จิ้มฟัน ใช้เชือกไนลอนทำเป็นแขนและขา ติดผมลงไป ตามด้วยผมหางม้า ติดอวัยวะบนใบหน้า จากนั้นเสียบหมุดอายพินที่ติดห่วงล็อกนิรภัยลงไป หนูไปแล้วนะคะ บายจ้า สวัสดีค่ะพี่ หนูขอซื้อลูกอมหน่อยค่ะ <laughs> ที่ห้อยกระเป๋าของเธอตลกดีจังอะ นี่กล้าได้ยังไงมาว่าเด็กคนนี้ฮะ โจซี่จ๋า ปะเราออกไปเดินเล่นด้วยกันดีกว่า การแข่งขันเริ่มต้นขึ้นแล้ว นี่คืองานที่จะต้องทำกันนะ เฮ้อฉันชนะแน่นอน เดี๋ยวก็รู้ นี่ของเธอจ้าสบม สบายมากเลยค่ะพี่ เพราะว่าหนูมีดินสอคุณแม่ขายาวนี่คะ ปั้นดินพอลิเมอร์ให้เป็นมือ เอาปลอกโลหะที่มียางลบออกจากดินสองอได้ เอายางลบออกจากปลอกแล้วติดเข้าไปในมือนำไปอบตามคำแนะนำบนฉลาก เสร็จแล้วก็นำไปติดเข้ากับดินสอ ฉันเขียนได้เร็วขึ้นเป็น2 เท่าเลยล่ะ <laughs> จะหมดเวลากันแล้วนะ ขอให้โจซี่ช่วยสิ โจซี่ ขอยืมดินสอวิเศษหน่อยได้ไหม ห้ามโกงกันนะ ว้ายตกใจเบิร์ด เดี๋ยวหนูช่วยพี่ๆเองค่ะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะพี่ๆ อ้อขอบใจมากนะ อ้อรู้แล้วรู้แล้ว หนูส่งข้อสอบได้แล้วค่ะ ผมก็ทำเสร็จแล้วครับ ผมก็ทำเสร็จแล้วเหมือนกันครับ ไหนขอดูหน่อยสิ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก นี่ก็ด้วย ครูเหลือภูมิใจในตัวของพวกเธอจริงๆเลย อะไรกันเนี่ย ใครตำรวจบนรูปของฉัน หนูไม่ทราบค่ะคุณครู พี่เลี้ยงนอนหลับปุ้ยอยู่ ทีนี้ฉันก็แอบกินขนมได้แล้ว ใช่แต่ว่าเธอไม่ได้หลับจริงๆนี่ตัดผ้าสักหลาดสำหรับทำหน้ากาก2อันเย็บให้ติดกัน ตัดกระดาษโฟมให้เป็นตาและขนตา ใช้ปากกามาร์กเกอร์วาดรายละเอียดแล้วเคลือบด้วยเจลทาเล็บ อบด้วยเครื่องอบเล็บแสง UV แล้วเย็บยางยืดติดเข้าไป เอ๊ะเสียงอะไรกันน่ะหรือว่าฉันจะหูฝาดไปเองเหรอเนี่ย โจซี่พ่อกลับมาแล้ว พ่อคะ หนูคิดถึงพ่อจังเลยค่ะครับพ่อก็คิดถึงลูกมากๆเหมือนกันครับโอ้ยน่ารักจริงๆเลยอ่ะฉันจะต้องไปแล้วนะคะครับขอบคุณที่ช่วยดูแลโจซี่นะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะโจซี่ ไม่นะคะพี่เลี้ยงอย่าไปเลยค่ะอยู่ต่อเถอะนะคะนั่นนะไม่ได้จ้าพี่จะต้องไปแล้วแต่ว่าพี่จะให้เสื้อยืดตัวนี้เป็นที่ระลึกกันแล้วกันนะวาดลวดลายบนเสื้อยืดโดยใช้แม่แบบ ระบายด้วยสีเพ้นผ้า จากนั้นตัดเส้นด้วยปากกาเขียนผ้า
Wow!
โอ้ยพี่เลี้ยงใจดีที่สุดเลย บายบายจ้าเด็กดี ทุกคนหลับกันหมดแล้วใช่ไหมเยี่ยมเลย ฉันจะเอาโน้ตบุ๊กไปด้วย จะรีบไปไหนฮะ อ๋อนี่เช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ้านี่คือสร้อยข้อมือของพี่เลี้ยงนี่นาเธอยังดูแลฉันอยู่เลยนี่